เฮ้ย!นั่งลงไอ้นักโทษ เฮ้ย!นั่งลงไอ้นักโทษ วิธีการนะครับตรวจสอบสสว่ารับเงินเดือนจริงหรือเปล่านะครับ
เชิญคุณ
ช่วยตรวจสอบตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยวนะครับ ท่านเสรีครับเดี๋ยวคุณปรินาประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อ9ค่ะเมื่อกี้ท่านประธานวินิจฉัยว่าให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดนะคะ เพราะว่า เรื่องการให้เงินเดือนในพรรคพลังประชารัฐ มันไม่เกี่ยวกับการอภิปรายในครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์และก็ไม่เป็นความจริงด้วยท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วว่าให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูด นะคะ ก็ขอให้ท่านประธานเนี่ยควบคุมการประชุมด้วยให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูดด้วยค่ะเพราะเสียหายไปหมดแล้วนะคะท่าน
ท่านเสรีพิศุทธ์ครับผม ขอแล้วครับขอให้ถอนคำพูดตรงนี้เสีย
ท่านฟังให้ผมจบซะก่อนนะว่ามันจริงเท็จยังไง
ไม่ละครับประเด็นนี้ปล่อยผ่านคงไม่ได้ละครับขอให้ถอนคำพูดเถอะครับ
ท่านถึงวินิจฉัยนะครับ นะ ท่าน ผมมีที่มาที่ไปนะครับท่าน
ท่านประธานครับ ถ้าไม่ถอนก็ให้ออกเชิญออกเลยครับ
ท่านต้องถอนคำพูดตรงนี้ครับแล้วค่อยอภิปรายต่อครับ คือท่านพูดชัดเจนผมฟังอยู่ครับผมก็ฟังแล้วผมก็ไม่สบายใจเป็นการใส่ร้ายกัน นะครับ
ก็ชัดเจนนะครับว่าท่านนายกนะจะตัดเงินเดือนในส่วนที่พรรคให้จริงหรือเปล่าครับ
ขอประท้วงครับท่านประธานครับ
กับเรียน
เชิญท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับท่านครับจะได้อภิปรายต่อครับนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมขอเถอะนะครับ
เม้งจะว่าไง
กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
พูดแต่ครับ มันจะต้องถอนอีกหลายคำนะเป็นอย่างนี้เอาถอนคำพูดคำแรกก่อนเถอะครับ อย่างนั้นการประชุมมันเดินไปไม่ได้นะครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ